งานเดือนนี้เหรอ
ได้เลยค่ะ
มาวันนี้มาร่วม กับช้าง
ครับ
ในฐานะ iconic เรื่อง
อะไรกัน
ใช่ครับ
<laughs> ยูทูบเบอร์สายกิน
สายกินฮะสายกินคือผมอยู่กับกับกับช้างอันพัชรายมาตอนที่เขาเปิดตัวที่เชียงใหม่ฮะ
ฮะ
ค่ะ
ได้ลองประสบการณ์ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ฮะเหมือนเป็น brand ambassador
อืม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 
ตรงนี้เลยกับกับกับ unit นี้ฮะ
เออ
ครับ
อืม ถือว่าแบบประทับใจมาก
ประทับใจมากครับชอบมากชอบบรรยากาศความอบอุ่นนะฮะความเป็นครอบครัวจะสังเกตได้ว่าครอบครัวช้างนี่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็มีแบบทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารกีฬาดนตรีครบวงจรหมดเลยครอบครัวช้างใหญ่ขึ้นจริงๆฮะ
อืม ในฐานะที่เราเป็นนักกินเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานที่ต้องกินด้วย
เฮ้ยผมจะบอกว่าอาหารทุกคอร์สที่เสิร์ฟนะฮะเขาตั้งใจทำมากแล้วแบบ คือ เรียกว่ายังไงดีอะมันเปิดประสบการณ์เพราะทุกเมนูที่กินนะฮะเขาตั้งใจทำมากแล้วเวลาเสิร์ฟมาทุกเสิร์ฟเนี่ยแบบเขาคิดมาแล้วอะว่าแบบเฮ้ยมันต้องประมาณได้รับรสชาติแบบนี้
เออ อืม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 
บรรยากาศแบบนี้เอาอยู่บนเรือนะฮะ เครื่องดื่ม Iconic เอย ศิลปินดนตรี iconic เอยทุกอย่างมันบรรยากาศมันได้หมดเลยครับ
อืม
ฮะ
อย่างปกติ
พี่มาวินเราถามเรื่องสุขภาพหน่อยเป็นไงบ้างเพราะหลังจากตะเวนกินมากินเผ็ดบ่อย
ครับ
กระเพาะเรา
มันเออกระพงกระเพาะเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังครับ
ฮะ ร่างกายตอนนี้ตอนนั้นถ้ามันมีปัญหาครับมันมาจากการที่เราทำงานเยอะเกินไปแล้วก็ มีปัญหาที่แบคทีเรียที่หูใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็มีปัญหาที่ที่เรื่องเรื่องของปอดเรื่องการหายใจแต่เรื่องกระเพาะไม่มีปัญหาเลย
อืม อืมอืมอืม
อืม
ทุกอย่าง happy ตรวจทุกอย่างครับร่างกายดีหมดเลย
ไม่เราไปกินเผ็ดมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่เคย
มันมีผลไหม
เราไม่เคยโดนแบบว่าอาหารเป็นพิษอะไรอย่างงี้บ้าง
น้อยมากครับแต่คุณหมอบอกแล้วว่าอาหารเป็นพิษถึงจะมีปัญหาแต่กินเผ็ดไม่มีปัญหาแน่นอนฮะ
อืม คือมันมีการเช็คไหมครับว่ากระเพาะเรามันแข็งแรงกว่าคนอื่นเขาหรือยังไงพี่มาวิน
อืม
น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับในเรื่องการกินเยอะนิดหน่อยแล้วก็
เออ
ในเรื่องของการที่มันทนความเผ็ดได้เยอะ
เออ
อืม
แบบนั้นครับ
มันเป็นเพราะว่าเราชินด้วยหรือเปล่าพี่มาวิน
ชินด้วยฮะ
<laughs> อันนี้คือรอ
ร้อนอากาศร้อน
เออ
ร้อนครับ
ปกติอย่างแต่ละมื้อเรากินเผ็ดทุกมื้อเลยไหมพี่มาวินหรือว่าเฉพาะแค่ถ่ายคลิป
ไม่ฮะ แค่ตอนถ่ายคลิปเท่านั้นครับแค่ตอนถ่ายคืลิปเท่านั้น
อ ม อืมก็แสดงไม่ได้ตลอด
อืม เคยวัดไหมครับว่าเรากินได้มากแค่ไหนเพราะว่าหลายคนมองในคลิปแบบโอ้โหน่ากินแต่ว่ามันก็แลกมันกันด้วยความเหน็ดเหนื่อย
ใช่ครับ จริงๆกินเสร็จแล้วก็คัดครับเดี๋ยวนี้คือพยายามถนอมร่างกายมากกว่าครับ
อืม
อืม
ร้อน <laughs> มันมีคนท้าเราไหมพี่มาวินแบบว่าอยากไปกินอัน
แล้วไว้
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
นั้นสิอันนี้เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
คือผมบอกผมไม่รับคำท้าใครเลยครับ
อืม
กินง่ายๆสบายๆมากกว่าแบบนั้นฮะแล้วก็เอาช่วยผมเน้นช่วยชาวบ้านทำได้
แม็กซ์
อืม
happy มากกว่าพลังบวกมากกว่าฮะเดี๋ยวนี้คือ กินแข่งกินดูกินอะไรไม่เอาเลยเอาที่ตัวเองชอบเลือกร้านที่ชอบแบบนั้นครับ
อืม
อ่าแล้วมียังมีจ้างไปกินไหมครับหรือว่าเมื่อก่อนอันนี้รู้สึกว่าเราอยากไป
ส่วนมากเราไปเป็นงานสปอนเซอร์เขาจ้างเป็นแบบเป็นแบรนด์มากกว่า
อ่า
ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วทุกวันที่ทำเนี่ยเราไปเพราะว่าเราเราอยากทำเอง
บ้านเออเออเออ
อยากให้แบบทุกวันเราทำเพราะเรา happy อย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อืม
เห็นนะตอนเช้าๆออกกำลังกายเสร็จก็ไปแล้วป๊อกป๊อกบ้างอะไรบ้าง
เออเออเออ
เลือดหมูอยากกินเซี่ยงจี้ก็ไปอะไรแบบนี้เอาตามใจฉันมากกว่าฮะแบบนั้น
เออ เออแฟนๆมักจะเห็นพี่วินแบบข้างทาง
ใช่ใช่ใช่ผมพูดเสมอแล้วปีนี้ผมดีใจมากผมได้รับรางวัลเยอะมากเลยผมบอกบนเวทีทุกอันเลยว่าสตรีทฟู้ด
บ่อย
Thailand ดีสุดในโลก
อ่า
แล้วก็สามารถจะผมได้ตามร้านข้างทางทั่วไปฮะหาง่ายมากผมอยาก
แล้วคนชอบเออพี่มาวินบอกว่าไปไปกินร้านแบบไม่ต้องแพงอ่ะ
ใช่ผมผมอยากให้คนไทยทุกคนเข้าถึงและอยากให้รู้ว่า ความเป็นไทยอ่ะ มันอยู่ทั่วไปอ่ะมันไม่ได้อยู่ตามที่แบบ ที่คนเยอะๆหรือตามที่ดังๆอะฮะมันอยู่ตามข้างทางมันอยู่ตามทุกถิ่นทุกที่ฮะตามตอกซอกซอยเราไปได้หมดจริงๆนี่คือ Thailand only ฮะตามสไตล์เรา
จริงๆเราเลือกกินยังไงครับผมเพราะว่าบางร้านเข้าไปอาจจะไม่ได้ถูกปาก
ไม่ถูกปากผมก็ไม่รีวิวแค่นั้นเองครับ
อื
ผม
ม
แต่ว่าเขา
ย้ำคำเดิมผมไม่โกหก
แต่ว่าถ้าเจ้าของร้านเขาเห็นเราเข้าไปเขาต้องคาดหวังว่าพี่มาวิน
คลิป
เราต้องมา
มาต้องแบบ
จะต้องออกมาแล้ว
รีวิวนะ
เออต้องรีวิวแน่นอนเขาเป็นยังไงบ้างมัน
อะไรอย่างงี้
ผม
กดดันไหมครับ
ผมจ่ายเงินฮะ
ค่ะ
อา
แล้วผมบอกเขาว่าเมื่อถึงเวลาผมอยากลงจะลงให้
อ่าอ่า
อ๋อ
บางทีมันต้องรอ period รอเวลาอย่างบางทีไปกินที่ร้านอ่ะมันถูกใจไม่หมด
อืม
แต่ผมก็จะบอกเขาเลยว่า ถ้าผมจะรีวิวให้ปรับรสชาติให้ผมได้ไหม
อา
ถ้าปรับได้ผมรีวิวแล้วผมมั่นใจผมรีวิวไปแล้วว่า
อืม
feedback คุณดีแน่นอนแ
เออ
อืม
ต่ถ้าคุณปรับให้ผมคนเดียวแล้วคนอื่นมากินแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นปัญหาจะอยู่ที่คุณแล้ว
อืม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 
เพราะผมบอกชาวบ้านไปแล้วแบบนั้น
ค่ะ
ถ้าปรับได้ยาวๆผมจะกลับมาซ้ำให้ใหม่ด้วยทำให้ได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ก็แสดงว่าทุกร้านที่เราลงในช่องทางออนไลน์ของเรา
ครับ
คือการันตีแล้วว่า
ผมการันตีครับผมการันตีว่ามันมัน
อร่อยจริง
คำว่าอร่อยคนเราไม่เท่ากัน
อืม
อย่างผมอะสตรีทฟู้ดบ้านเราห้าหกสิบบาท เครื่องปรุงพวงเขามีไว้ตรงหน้าแล้วก็ปรุงไปแต่ขอนะฮะ ปรุงแล้วกรุณากินด้วยนะครับอย่าปรุงแล้วเททิ้ง
<chuckles> เออ
ไม่ดีเลยเพราะว่า
อืม
อันนี้มันถึง
เออ
มันมีคอร์สทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นพริก
เออ
อันนี้มัน
น้ำส้มเอยอะไรเอย
อันนี้เรา
กินเถอะครับเอาเท่าที่ไหวถ้าไม่ไหวอย่าครับจริงๆผมเน้น
ค่ะ อย่าทำคอนอย่าทำคอนเทนต์ไปเรื่อย
เอออย่าทำคอนเทนต์แบบนี้เนาะ
ผมไม่ชอบคอนเทนต์แบบนั้นผมพูดตรงนี้เลย
เออ
ผมไม่ได้พาดพิงใครแต่ผมตัวผมเอง
อืม
ผมพริกห้าสิบเม็ดผมไม่กินหมด
ค่ะ
อืม
เอาอีกแล้วนะ
คนเห็นมันโต๊ะผมกินหมดจริงๆแบบนั้นฮะ
ค่ะ
เหมือนมันต้องเห็นคุณค่าของอาหารแล้วก็
อืม
ใช่ใช่ใช่
คอร์สต่างๆพี่เนาะ
จริง ๆเรารู้สึกเสียดายด้วยไหมพี่แบบ
มันยากนะ ผมเสียดายพริกบางนั้นเนี่ยถ้าเอากลับมาบ้านใส่ถุงมันกินได้หลายมื้อนะฮะ
เออ ๆ ๆ
อืมคิดแบบนั้นจริงๆ
เพราะเราเห็นคอนเทนต์อย่างนั้นเรารู้สึกยังไงครับที่เขาเทไปแบบเยอะๆอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไม่กิน
ผมไม่ happy ผมไม่ค่อย happy แต่ผมก็ว่าไม่ยุ่งเรื่องใครแต่ถ้าเป็นตัวผมเองเพราะคนชอบถามผมปรุงแล้วกินไหมคือ
อืมอืม
ผมไม่เคยทำแบบนั้นไงผมได้ตอบเนี่ยผมปรุงแล้วผมกินครับผมกินหมดด้วย
อย่างพี่มาวีเวลาเทพริกกี่กี่ช้อน
อย่าอย่านับดีกว่าอย่างร้านประจำรู้เลยว่าร้านเนี้ยโคตรเผ็ด สองช้อนโต๊ะรู้เรื่อง
เออ
แต่อันเนี้ยไม่รู้เลยว่าไปได้ห้าช้อนโต๊ะก็ใส่ เอาที่เราชอบ
อืม อืม
แต่ผมจะชิมก่อนว่ารสชาติปกติก็อร่อย
ค่ะ
เผื่อคนที่เขาไม่อยากจะปรุงแบบผมก็มากินได้ผมไม่ใช่คอนเทนต์ที่มาเพื่อฟาดฟาดฟาดไม่ใช่ผม
จริง
ผมให้รู้ว่า base คืออะไรแล้วผมปรุงน้ำจิ้มขึ้นมาเวลากินก๋วยเตี๋ยวเพื่ออะไรเพราะตามสไตล์จีนไงฮะ
ค่ะ
ซดน้ำซุปเพราะว่าเขาตั้งใจทำกระดูกต้มเปื่อยจนเปื่อยกินทุกอย่างเสร็จแล้วน้ำจิ้มเอาเครื่องต่างๆไปจิ้มแล้วซดน้ำซุปล้างคอล้างปากคือแบบนั้น แบบนั้นมากกว่าครับ
ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้พี่บอกว่าให้ทางร้านปรับสูตรแล้วเขายอมปรับไหมครับหรือว่ายังไง
ส่วนมากยอมปรับให้ผมนะเพราะผมบอกเลยว่าเขาก็รู้ว่าว่าว่าเอาว่าเราเป็นใคร
อ่า
ค่ะ
อืม
แล้วเวลาเราลงมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงเขาก็ยอมเราไปเพื่อให้มันดีขึ้นนะฮะ
แต่พี่ แต่พี่กลับไปเช็ค feedback
ผมเช็คตลอดครับผมเช็คตลอดว่าคนเข้าเป้าตามผมว่าคาดหวังไหมถ้าเขาไม่เข้าเป้าผมจะบอกเลยว่าปัญหาอยู่ที่ผมละ ผมยังรีวิวได้ไม่ดีพอ ผมต้องกลับไปทำให้เขาใหม่
อืม อืมแสดงว่าเงินซื้อลิ้นเราไม่ได้
ไม่ได้ครับลิ้นมีลิ้นเดียวอยู่ที่ปากซื้อไม่ได้ฮะ
อืม อ่าเออ
ซื้อไม่ได้ถ้าผมชอบผม happy ถ้าผมไม่ชอบผมก็ไม่ไปแล้วผมขออย่างนึงฮะอย่างบางร้านมาพยายามแบบไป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 ผมไม่ไปนะครับ
อ่า
อืม
ผมอยากไปผมไปเองผมบอกว่าผมไปยืนร้านไหนเหมือนเขาถูกหวยอะสนุกไปด้วยกันอยากเห็นรอยยิ้มเขาตรงหน้าเฮ้ยผมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าร้านไหนผมไปมี เมื่อไม่กี่วันผมไปเขาบอกเขาไม่รับรีวิวเขาบอกคนเขาเยอะมาก
อ่า
ผมบอกไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ ผมกลับผม happy ผมไม่มีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นผมจะแบบไปแบบง่ายๆสบายๆแล้วก็ไปแบบนอบน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ทุกที่แน่นอนเอาสบายๆฮะอยากให้สังคมไทย
อืม
happy มากกว่า
โอเคขอบคุณ
อืมโอเค
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่มา
ขอบคุณค่ะพี่มาวิน
ขอบคุณมากๆนะครับ
วิน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
insert ค่ะ
ขอบคุณครับ